ด้วยเคมีที่เข้ากันทำให้มีแฟนคลับลุ้นอยากให้คู่จิ้นคู่นี้เปลี่ยนเป็นคู่จริง สำหรับก๊อต อิทธิพัทธ์และริชชี่ อรเนตร ล่าสุดเหมือนความฝันของแฟนคลับจะเป็นจริง เมื่อก๊อตได้โพสต์ภาพของตนเองและริชชี่ขณะขับรถอยู่ พร้อมแคปชั่นลงไอจีว่า I finally found you ตามด้วยอีโมจิรูปหัวใจสีส้ม @ริชชี่อรเนตร #เขินจัง ซึ่งมีความหมายว่าฉันเจอเธอแล้ว งานนี้ทำให้มีแฟนคลับเข้ามาเม้นแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ความจริงจะเป็นยังไงจะเหมือนที่แฟนคลับคิดหรือเปล่าก็ต้องรอฟังจากปากหนุ่มก๊อตละกันนะคะ